สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2568 ค่ะ ใกล้ฮอดมื้อเข้ามาแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาครูบาวัดป่า ครูบาวัดป่าเพิ่นโทรหาบ่าวเฒ่าแล้วนะคะผู้ชม เพิ่นบอกว่าให้ฟ้าวมานะคะ ปู่อยู่ป่าช้ามาบอกแล้วนะคะผู้ชม งวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นะคะ งวดที่ผ่านมาเสียดายคักนะคะผู้ชม ปู่ก็เน้นคัก 53 ล่างนะคะ มา 52 เอา งวดนี้มาฟังนำกัน เพื่อมักเพื่อชอบ เพื่อได้โชคใส่ปีใหม่นะคะผู้ชม ปู่เพิ่นบอกครูบามาแล้วนะคะผู้ชม มาฟังนำกัน เพิ่นให้มาตัวใด เพื่อมักเพื่อชอบเพื่อเป็นแนวทางนะคะผู้ชม เอา มาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะ เข้าไปชมไปฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับสาธุสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุครับผม
สาธุ
วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2568ท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พาเดินทางนะครับมาหาครูบาวัดป่านะครับครูบาว่าปู่อยู่ป่าช้า ฝันดีมาบอกแล้ว
แม่น
ปู่มาแล้วบ่ครับผม
มาแล้วมา
งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมาครูบาวัดป่าก็เน้นคัก53นะครับปู่ก็เน้นคัก53ท่านผู้ชมนี่งวดที่ผ่านมานะครับผมให้ FC ได้เบิ่งนะครับนี่ล่าง53นะครับ มา52ท่านผู้ชมงวดก่อนครูบาก็เน้น2662กับมา52นะครับนี่53นะปู่ก็เน้น53เหมือนกันล่างนะครับ บนก็69นะครับบ่เข้าพี่น้องนะครับ เอาครูบาว่าปู่มาแล้ว
มาแล้วมา
เพิ่นฝันดีบ่ครับ
โอ้ยฝันว่าปีงนี่แหละ
เอา
ฝันว่าปีงจับ
ปู่น่ะ
แม่น
ปู่อยู่ป่าช้าน่ะ
ว้ายมันคือฝันคือกันแท้
เอาคือฝันคือกันเนี่ยครับกับครูบาครับผม
เออยังว่า มาแล้วก็มานั่งเคี้ยวหมากอยู่เนี่ย
ครับ
โอ้ยจะเดิดตื่น
ครับ
แนวเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ย้านปีงคือกันเพิ่น
ครับ
ปีงจับเต็มหนึ่งนี่ว่าซั่น
จับใช่ครับ
ปีงหลายหลาย
จับ
จับนำกับตัวกระโถมันนี่แหล้ว
ปิงจับ
แม่น
ปู่อยู่ป่าช้าพี่น้องมาฝันคือกันกับครูบาเลยครับผม
ปีงจับว่าซั่นโอ้คักๆปังคักๆๆช่วงนี้เรากำลังเฮ็ดกำลังสร้างนี่กำลังปูกระเบื้องศาลา
ครับ ครับ
ลาวว่าคันเราเฮ็ดเราสร้างวัดยามใดมันสิเข้าอยู่เดะลาวว่าเราก็แปลตีบ่คือเรานี่
หาเป็นจังบุญพี่น้องปู่กำลังกุละนะครับ
แม่น
จะเข้าไปหาปู่ปู่ก็ว่าให้มาพี่ <laughs> ปู่เพิ่นตีเป็นตัวใดล่ะครับผม
เพิ่นตีเป็น686
ครับ
85
86 85
786เพิ่นว่าเพิ่นตีเพิ่นเป็นจับกับ7เด้
ครับ
7 786
ครับ
แล้วก็ 8 8 8 6 8 5 ส่ำนี้ล่ะ
ครับ
เอาตามความเพิ่นเด้
ครับ
เออไปมักตีนั่นแหละก็ได้ ถ้าครูบาตีครูบาก็ตี78 87
ครับ ครูบาก็ตีใส่ชุดที่ครูบาให้
อันนั้นก็ปีกจับคือกันน่ะ เออ
เอานะครับท่านผู้ชม ปู่เพิ่นว่าตัวใดก็ครับ
เพิ่นว่า768เอ้ย786
ครับ
786เลขสองตัวเพิ่นว่าน่ะ86 85
เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเราก็จะลงให้ตามที่ปู่ว่าเนาะพี่น้องเนาะสามตัวนะครับครูบาว่าปู่ว่า786นะครับสองตัว86กับ85นะครับท่านผู้ชม เอานะครับก็จะย้ำของชุดของครูบานะครับครูบาจุดธูปแล้วปะครับผม
จุดแล้ว
จุดแล้ว
จุดวันพระนะ
จุดวันพระที่ผ่านมา ได้ตัวไหนครับผม
139
139เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปที่ครูบาจุดนำนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเขียนให้นำนะครับหาได้เป็นแนวทางพี่น้องนะครับหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่แล้วก็จะสรุปนะครับชุดที่ครูบาเพิ่นให้นำนะครับครูบายังเน้นตัวเก่าบ่ครับผม
โอ้ยตัวเก่าบ่ไปใช้เลข
ครับเอาลืมถามตัวนะครับ ปู่อยู่ป่าช้า ปู่ฝันว่าปิงจับเต็มโต
แม่น
ปู่เพิ่นอายุจักปีครับ
อายุ68ปี
ปู่ก็อายุ68
แม่น
โอ้ตรงกันกับที่โตที่ปู่ตีให้นะครับเนาะ
แม่นแม่น
86 85ปู่อายุ86
โอ้68
68
เออ68
อ่ะก็ตรงกัน 86 68เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปที่ครูบาเพิ่นจุดก่อนนะครับผม
คุณผู้ชมแม่หมูจะพามาเบิ่งเลขธูปที่พระครูบาเพิ่นจุดไว้นะคุณผู้ชมโอ้139นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นของพระครูบาเพิ่นจุดนะคะ139เพื่อมักเพื่อชอบนำกัน อันนี้เป็นของบ่าวเฒ่าเพิ่นจุดไว้นะคะ337แคปหน้าจอเลยนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนำกัน เพื่อเป็นจังบุญเพื่อได้โชคได้หมานนะคะผู้ชม
ท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้พี่น้องเด้อปู่อยู่ป่าช้าสามตัว786บ่ครับ
เอา785นะพ่อ
785นำ
แม่นสามตัว
785นำครูบาว่าท่านผู้ชมนะเพราะว่าปิงนี่จะเป็น8นี่พี่น้องนะครับปิงจับ85นะครับครูบาว่าเอา785นำท่านผู้ชมนะครับผม
โอ้ยบ่หลายดอกนั่นซ้ำนั่นล่ะ
ครับ786 785นะครับเนาะ
อืม
เอานะครับแล้วก็บ่าวเฒ่าจะเขียนเลขธูปครูบาให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ปู่อยู่ป่าช้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่ฝันดีฟ้าวมาบอกครูบาวัดป่าพี่น้อง ปู่ว่าฝันปิงจับเต็มโตพี่น้อง
แม่น
นะครับตรงกับครูบาฝันนะครับ2 มกราคม 2569ด้วยพี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับปู่ว่า8685
แม่น
สามตัว
ก็อันนี้แล้วนี่
ปู่เอา7ใส่
แม่น
น้ำพระพี่น้อง7น้ำ7น้ำ8พี่น้องนะปู่อายุ68แม่นบ่ครับ
แม่น
ปู่อายุ68นะครับครูบาเลยว่าเอา85เอา785น้ำแน่ครูบาว่า แต่ว่าปู่เน้นมากก็คือ786 86กับ85ได้อพี่น้องเด้อนะครับเอาแล้วก็ย้ำชุดของครูบาวัดป่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดครูบาวัดป่านะครับครูบาก็ว่าฝันว่าปิงจับเพื่อกันนะครับครูบาว่าฝันว่าปิงจับเพื่อกันพี่น้อง
แม่น
ครูบามั่นใจก็คือ78
78อันนี้น่ะตัวนี้น่ะฝันว่าปีแก๊บ
ครับ
ก็เลยแต่ก่อนงวดนั้นมันก็ฝันว่าปีแก๊บก็เลยมันออก 87ก็เลยตีใส่ปีแก๊บก็เลยเอา78 นี่ตัวนี้คัก
ครับ ครับ 787นี่
โยมแม่มาบอก
บอกสามตัว
คัก บอกสามตัว
นะครับไอ้787นี่โยมแม่มาบอกเลยพี่น้องเด้อแล้วก็98นี่แหละครับผม
98นี่เห็นอยู่ในอันผ้าปูนั่งผ้าปู
พาปู เห็นอยู่ผาพี่น้อง 98นะครับ
นั่ง อันนี้น่ะปีงจับ
ปิงจับ78
เออปีงจับ
ครับผม
เฮาตีเฮาแปลเอาบ่ทันได้ได้ซุมนี้เด้
ครับ
พี่มาวันจังสิได้คักๆนี่ตัวนี้นี่คัก
ครับผม
คม
อันนี้อายุครูบาท่านผู้ชม49ย่างจะเข้า50ปีหน้านะครับ68นี่อา
อันนี้อยู่โยมแม่นี่พี่น้อง
ยุโยมแม่ได้พี่น้องเด้อ68ที่ฝันว่าโยมแม่มาบอก787
แม่น
นะครับแต่ว่าครูบาตีความฝันที่ว่าปิ่งจับคือ78 98ที่เห็นอยู่ผา
แม่น
นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับแล้วก็เลขธูปนะครับเลขธูปอันนี้เลขธูปท่านผู้ชมนะครับเลขธูป139นะครับบ่าวเฒ่าตัดให้13 19 39นะครับเอาเป็น31ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชมกัน16กับ36ท่านผู้ชมนะครับกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขธูป139นะครับผมหรือ931นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้ออันนี้เลขธูปนะครับแต่ว่าปูเพิ่นเน้นคักๆนี่แหละครับปู่อยู่ป่าช้าท่านผู้ชมนี่786 86กับ85ได้พี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอครับผมนะครับเอานะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณนะครับปู่อยู่ป่าช้าพี่น้องกราบขอบคุณขอบคุณครูบาวัดป่านะครับ
สาธุ
ครับครูบาเน้นคักๆคือ
8778
8778 ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ พี่น้อง
ตัวเดียวแคนๆ
ตัวเดียว ห้องเสียงดังเลยตัวนี้
เน้นๆ 8778 เท่านี้
8778 เอาสาธุพี่น้อง บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ ให้โชคให้หมานครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ